สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดทุกท่านนะครับ เพจดังคือเพจอีกี้ครับพี่น้องนะครับ เพิ่นก็บอกว่าขนลุกนะครับ คนคือหน่อยแท้ประมาณนี้ครับพี่น้อง FC แทบช็อกนะครับ เห็นหน้าเวทีแล้วเนี่ยตกใจครับพี่น้องนะครับ เป็นหยังคนคือหน่อยแท้นะครับ ทั้งๆ ที่เป็นที่ยโสธรนะครับ จังหวัดเกิดเจ้าของแท้ๆ นะครับ พี่น้องนะครับ อีกี้ก็โพสต์แบบนี้นะครับ บอกว่าบุญบั้งไฟคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรนะครับ ป๊าดพี่น้องนะครับ แล้วลาวก็บอกอีกว่าขนลุกเลยบุญบั้งไฟนะครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ถ่ายคนหน้าเวทีมาพร้อมครับ คนนี่โหลงเหลงครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ก่อนการแสดงเนี่ยยังไม่มีคนครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าคนยังบ่มาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแสดงดึกนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าฝนน่าจะตกไหมประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ บางคนก็มองโลกในแง่ดีนะครับ อาจจะมีฝนหรือเปล่านะครับ บางคนก็บอกว่ายังบ่ทันได้มาแหละ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าบางคนนะครับ หลายคนก็เทียบถึงโตเกียวมิวสิคนะครับ ที่ไปเล่นอยู่เลิงนกทาก่อนหน้านี้ครับพี่น้อง คนเนี่ยเต็มหน้าเวทีนะครับ แล้วก็แห่มาเบิ่ง มักปูสาดรอนะครับ แต่เว็นครับพี่น้องนะครับ เกิดหยังขึ้นครับ แล้วก็เกิดการเปรียบเทียบกันทั้งสองวงนะครับ ว่าอีกคนนึงเนี่ยคนคือหลายนะครับ แต่อีกวงหนึ่งเนี่ยคือหน่อยแท้ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ เพจอีกี้โพสต์มาแบบนี้คนก็แห่เข้าไปคอมเมนต์นะเยอะมากนะครับ แต่ว่าล่าสุดอีกี้ก็โพสต์ซ้ำอีกรอบนึงครับ พี่น้องบอกว่าคนทยอยเข้ามาแล้วนะ บุญบั้งไฟยโสธรนะครับ แล้วก็โพสต์ซ้ำอีกรอบหนึ่งพร้อมกับรูปภาพนะครับ FC นะครับ หน้าฮ้านครับพี่น้องนะครับ บางคนก็เข้ามาคอมเมนต์นะครับ FC บอกว่าเยอะอยู่นะ 400-500 คน โอเคแล้วแหละนะครับ ส่วนอีกคนนึงก็บอกว่าถึง 100 บ่ล่ะ นับเบิ่งแม่นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าคืนนี้โพสต์ได้แล้วเนาะ บ้านตัวเองด้วย ถ้าคนน้อยขายหน้าแย่เลยนะครับ เอานั่นแหละพี่น้องนะครับ ต้องรอเบิ่งนะครับว่าทางเพจแพรวพราวนะครับ พี่น้องเพิ่นสิโพสต์หรือเปล่านะครับว่าคนดูเป็นอย่างไร ปกติเพิ่นสิโพสต์ครับพี่น้องนะครับ แต่ว่ารอเบิ่งว่าคืนนี้นะครับลาวสิโพสต์หรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกงานหนึ่งคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลของวงแพรวพราวก็สิเป็นมื้ออื่นครับพี่น้องนะครับ มื้ออื่นนี่ไปที่เลิงนกทาเลยนะครับพี่น้องนะครับ คอนเสิร์ตปิดฤดูกาลอยู่ยโสธรครับพี่น้องนะครับ เอานั่นแหละครับ ขอให้ติดตามเบิ่งนะครับว่าจะมีคนเข้าไป เป็นกำลังใจให้เยอะหรือเปล่านะครับ เหมือนที่โตเกียวมิวสิคไปหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้องรอเบิ่งกับพี่น้องนะครับ หลังจาก FC ก็เกิดการเปรียบเทียบกันมาแบบนี้ครับ หนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดเรื่องนี้ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวมาฝากครับ คลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ